สวยสิชชัง,งนัยนั่งกินข้าวท็ดสังมากของต่างคนไปบะหม่าตกนินย่อเต็กินไรเสื่อหื้อเฮ้ยคิดนะสวยที่สังฟองสูบแม่ไกลไม่เห็ดบามาคัดตุกยอก่องกะเมื่อเร็สๆยี้ตุดเต๋ม,มเอาบาดแแทง่งเด็กไปกินกันจสนมไรน,นะ เช่อแมม่มากก็เรียนก้อยฮัลโหลตาแม่อะไรกันเจ้าค่ะเดี๋ยวดื้อนางกินข้าวอยู่เก้าองคเห็นน้องไส้ไม่หอมหรือไม่ใส่ค่ะนะโอเคคัดอีกรูปหน้าตัวเลี้ยงห่ไปนะกันให้ก่อนเฮ้ยข้าวปันกินข้าวของข้านั่นแหละชูจ่องข้อก้าอะไรฮะไรอ๋อเพรานั้นมากข้อก้าปั้นข้าแหละโอเคดีอ่อ ก็นังช่องห้อง嘛น้องจ๋ากลับครับห้องก็เล่นยังไงดีครับท้าเด็เสกีย์อย่าไว้มันเย่เฮ็ดสังเขามานั่งกินข้าวที่กล้าเขาหรอนั่นเฮ้ยทำได้ก่อนว่ามีลองซ้ำพี่ไอจะกินข้าวไว้ค่ะอ๋อค่ะเฮ็ดสังนั่งกินที่ไหนก็ดีนั่งกินทีเลยก็ เอาค้าอึกน้ำก่อนจมมนำน้ำอ่าเป็นเจ้งไหนเน่คัดดออกการไปมาหันมานกล้ามไรปีกเจ้าเหนือก้าก็มีแอบเงินไวไว้คาว่เตะแป้เจ้าของกล้ามาก่อนถ้าจังไร่นนั่งไปด้วยปันเนตกว่าตัวรู้มีสังหายกลมหูติดด้วยส้งขึ้นกล้าละยายค่ะไม่กล้าค้าไวี้ยจมหนำน้ำค่ะอ๋อในเป็นการู้าตอนนั้นฮอก็ตั้มใจไรเย้า ใช่ค่ะขายอนหยิมเงินอีกหนึ่งจองไรค่ะตุ้ยเล่เฮาว่าอยู่เย้าค้งกลางไหนนำเจออันว่าอําใครเลยกาดอกแดนมันนั่นอ่ำมี่หรอนึงยนต์ก็ป้อเย้าค่ะเด็สายกากาปอกเขินไก่ซี่เข้ากินเงินเลยหายย้นกว่าละกอมหู้หามหันยังพงขากกมดกว่าแต่ก็ขาโกปอกเขินกว่ามดเย้า เอ,เอาเงินจุดไลเฮหดสังขารในะข้ามนี่เงิน,นย่อยพับกว่าข่ยแต่แต้มแห่งพงขามดคุอยอ่าอาเอ,าเ,อาเอาค่ะอ๋อพี่ยยยค่ะพวมว่าสังคาติย้อนมือส่งแห,หลมค่ะลอโคข้าววนาานจะพี่ยมุสด